'Cause I always love you.
โมโหทำให้เหี่ยวย่นได้ง่ายก็ไม่สวยแล้ว
เออ ใครสอนมุกนี้ลูกมาเนี่ย
ฮะ ค้นค้น คุณอีกแล้วเหรอ
เจอกันอีกแล้ว
คุณแต่งงานหรือยังฮะ
<laughs> นายว่าอะไรนะ
คุณแต่งงานหรือยัง
ยังเลย
งั้นคุณมีแฟนหรือเปล่า
ไม่มี
ดีจังเลยงั้นคุณเป็นพ่อผมได้ไหม
เจ้าหนู พ่อแม่ของนายล่ะ
ถ้าคุณโอเคคุณก็คือพ่อผมไง
ฉันจะบอกนายให้นะจะเรียกพ่อมั่วๆไม่ได้
แม่ผมบอกแล้วว่าพ่อผมหน้าตาหล่อมากๆผมว่าคุณก็หล่อมากเหมาะจะเป็นพ่อผมเลย
น่าจะเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อเหมือนกัน แม่นายอยู่ไหนเหรอฉันพาไปหาดีไหมฮะ
ชวนชวน ชวนชวนทำไมออกมาเองอีกแล้วล่ะแม่ตามหานายตั้งนานรู้ไหม
วันนี้จริงๆออกจากโรงพยาบาลผมอยากให้นี่กับเธอ
ตัวแค่นี้แต่แสนรู้จังเนอะมานี่มา อึ๊บอ่า
เดี๋ยวก่อนครับ คุณเป็นหมอที่นี่เหรอ
อ๋อ
โจหรูจี้ศัลยกรรมหัวใจ แต่หนู นายรู้จักเขาจริงๆใช่ไหม
จริงครับเขาคือพ่อโจของผม
พ่อของเด็กเหรอ ขอโทษนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับคุณก็ทำเพื่อเด็กเหมือนกัน บอกบ๊ายบายคุณอาสิ
บายบายครับคุณอาคนสวย
บ๊ายบาย
ไป
บายบาย
เรียบร้อยแล้วครับบอสกุ้งเต้นพรั่งพรูเลยฮะ
ไปเถอะ
เฮ้ยโล่ง
มินชวนชวนลูกนี่เจ้าเด็กดื้อนี่ลูกเป็นเด็กดื้อใช่หรือเปล่าลูกไปไหนมาแม่หาลูกอยู่ตั้งนานแม่โมโหแล้วนะ
แม่อย่าโมโหเลยฮะโมโหทำให้เหี่ยวย่นได้ง่ายก็ไม่สวยแล้ว
เออ ใครสอนมุกนี้ลูกมาเนี่ย
นี่
เฮ้ยทำไมถึงมาใส่ร้ายฉันล่ะฮะ
พวกนายสองคนเป็นพวกเดียวกันใช่ไหม ฉันก็ว่าทำไมพวกนายสองคนถึงได้หายไปกันหมดเลย
เอาละไปราวอร์ดแล้วกลับไปก่อนค่อยสั่งสอนนะ
ต่อไปถ้าลูกวิ่งเล่นมั่วซั่วอีกนะ
เอ้า เป็นไรอีกอะ ทำไมมาปินเฉิงแล้วแต่ละวันผีเข้าผีออกอย่างเงี้ย
โมโหทำให้เหี่ยวย่นได้ง่ายก็ไม่สวยแล้ว
นี่ ใครสอนมุกนี้ลูกมาเนี่ย
ฉันสอนตั้งแต่เมื่อไหร่กันฉันแอบจูบแม่ตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่งงานไปแล้ว แล้วยังมีลูกอีก